สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ วันนี้เราลองมาเล่นทายสถานที่จากการโบกรถแท็กซี่คล้ายๆในเกมเกมหนึ่งของบิลลี่นะคะ ลองเล่นกันเลยค่ะ เริ่มเลย
เอ่อใหญ่ภาษาอังกฤษอะค่ะ
Big Big Mountain
ลอนดอน ไม่ใช่
Big Big Ben
อังกฤษเออ
ไปไหนดีครับ
อ่าที่อ่าเป็นเป็นข้ามแม่น้ำแล้วก็
สะพานแขวน
อ่าศาสนาศาสนาอะไร
ไป ศาสนาพุทธ
เออ
สะพานพุทธ
เออ เก่งมาก
เกาะเอ้ย
ไปไหนดีครับ
พูดไปแล้วอะ
พูดเกาะผ่านพาวครับไป
ที่อยู่
ไปไหนดีครับ
ที่มีนกเยอะๆอะค่ะ สมุทรปราการสมุทรสาครที่ที่อยู่เออ
บางปู
ไปไป
ไปลงฮะไป
ทำไมมันยากอะ
ไล่ไล่ลง
พี่สำเพ็งอีกชื่อหนึ่งชื่ออะไรสำเพ็ง
สำเพ็งสำโรง
ไม่ใช่
ลงไปอยู่นี่เลยไป ไปไหนดีครับ
ภาคใต้ภาคใต้ภาคใต้ปลูกยางปลูกอะไรเยอะๆอะ
ภาคใต้ นครศรีธรรมราช
ป้ากับอะไรคะ
ป้ากับลุงพัทลุง
เออเออ
เอาเฮ้ยไปไปลงเถอะ
เนี่ยไป
ไปลงเถอะ ไปลง
เฮ้ยไป
อะไรนะ ทีเนี้ยเขาเรียกอะไร ดาวอังคารดาวพุธ
ดาวพฤหัส
ที่นี่
โลกโลกเออถูกต้อง
อเมริกาที่แบบว่าเอ่อการพนันเยอะๆอะ
เออเออ
เออ อเมริกา
ลาสเวกัส
เออ
เฮ้ยเราไปกันได้ไป
ไป
สวดมนต์
ติงดิงดิง
ดิงดิงดิงเนปาล
ไปที่ไหนก่อน
วัดวัด
วัดอะไรวัดอะไร
วัดระฆัง
จริงจริง
เออ
โอ้โอ้ยโอ้ย
เร็วไปไหน
เพชรบุรีเวลาซื้อของฝากซื้อหม้อแกงซื้อที่ไหน
คือที่อาเจเล้งแม่แม่อะไรกิแม่กิมไหลแม่กิมหลัง
เออ เออ เออ
เออ
โรงเรียนตรงเซ็นทรัลลาดพร้าวอะ
ให้กินล้างได้
โรงเรียนตรงเซ็นทรัลลาดพร้าวราชินี
ปิดปิดนามสกุลอะไรอ้าว
หมดเวลาพร้อมนะ พร้อมนะ เตรียมตัวนะครับ 90 วินาทีนะครับทำให้ได้ พร้อมแล้ว เริ่มครับ ไป
ที่ที่มีคนกินเยอะๆที่ที่มีคนกินเยอะๆอะ
นั่งก่อน
เยาวราช
เออ
เป็นเกาะอยู่ต่างประเทศ
อุ้ยเปรตเยอะเกินเกาะอะไรอ่ะ
สวยๆ
วางไปบีบมาบีบมา
จะรู้เต้า
ไป ลงแล้ว ไป
อยู่เส้นถนนศรีนครินทร์พี่ เส้นอ่าแม็กวาลูแม็กแม็กวาลูแม็กวาลู
พัฒนาการ พัฒนาการ บางนาไปเลย
ไป
ไปเถอะมึงไปเลย ที่เป็นเจดีย์เอียอยู่กลางน้ำอ่ะ
สมุทรปราการ
เนี่ย
กูไม่รู้
ออกมา เฮ้ย ออกมา
ไม่อยู่ใครกันไปเออ
เกาะเกร็ด
เฮ้ยก่อเกตได้ ไป
ป้ายป้ายโฆษณาอยู่ที่ไหน
บางแค
เออ
เออ
เอ่อไส้กรอกต้องไปกินที่ไหนพี่ไส้กรอก
อังกฤษเยอรมัน
ซุป
อย่ามาถูกต้อง
ใครข้าวหลาม
ไหนกระดาษน้องมน
เออ
ไป
ตอนนี้ผัก
แม่งไปอะไรดีวะ
ไปเลยไปไม่ได้ก็ไปเลยอะไร
พยางค์เดียวอยู่ภาคเหนือ
นาค
ไม่ใช่เออ
แม่
เออ ได้
ไปซื้อเครื่องเสียงเยอะๆ เครื่องเสียงเยอะๆเพชรบุรีไม่ใช่ ไปเถอะกูไม่รู้ กูไม่เคยซื้อเสื้อถุงยาง
จับมือจับมือจับมือที่อะไร
ท้องฟ้า
เออฟังฟังกันถูกแล้ว
ดวง ฟ้าและอะไรสีเมือง ธงสีเมือง
ออกไป
ผู้ชายอ่ะ ผู้ชายอ่ะ
อย่าพยายามเลย
ไม่รู้ไปไหน
อยู่อิตาลีมีทีมฟุตบอลสองทีม มีเอซีกับอินเตอร์
มิลาน
เออ
ไปไปเอ่อไหว้พระที่ไหน จะรู้เหรอ ไปไหว้พระที่ไปที่ไหนล่ะ
โอ้ย
ก็วัดสิ วัดอะไรที่มีมีมีจิ้มตรงนี้มีจิ้มตรงนี้สีแดง วัดแขก เออ พี่สาวของคนจีนเรียกว่าอะไร อาม่ากงอากง พี่สาว
หมดเวลา
พี่สาวอาชีพอะไรล่ะ
พอไหวไหมคะพี่ๆเพื่อนๆ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามรับชมคลิปต่างๆในแบบกดโกดแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ถ้าชอบอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ